สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 31 มีนา 2564 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ 4 ครั้งค่ะ ปรับลดลงรวมอยู่ที่ 350 บาทค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:22 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 25,000 บาท รับซื้ออยู่ที่ 24,900 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 25,500 บาท รับซื้ออยู่ที่ 24,453 บาท 8 สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ 150 บาท และ spot gold นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1681.30 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับลดลงเนื่องจากอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐที่พุ่งสูงขึ้นค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1681.248 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ 0.21% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 31.343 ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.11% ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ .com ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ